เพราะฉะนั้นการศึกษาข้างนอกเนี่ยจึงต้องระมัดระวัง เพราะว่ามันจะทำให้วิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น และการวิพากษ์วิจารณ์ข้างนอกแต่ฝ่ายเดียว ผลที่สุดมันก็ทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทขัดแย้งโต้เถียงกัน เกิดความแตกแยก ฉะนั้นการศึกษาข้างในนี้เราก็ต้องเปลี่ยนจากการคิดเป็นการดู ดูด้วยความรู้สึกสัมผัสด้วยใจ ฉะนั้นการศึกษาข้างในต้องดู การคิดกับการดูต่างกัน การคิด ก็คิดใคร่ครวญด้วยเหตุด้วยผล ก็จะมีความรู้ตามวิชา คือชอตัวเดียวมากขึ้น ทำมาหากินเป็นหลักเป็นฐานช่วยเหลือตัวเองได้ แต่ถ้าหากว่าเราฝึกการดูดูด้วยความรู้สึก ใคร่ครวญจนสัมผัสที่ใจมากขึ้น คือดูข้างใน เราก็พบกับความจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็พบกับสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ พบกับสิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติ พบกับสิ่งที่เรียกว่ากฎของธรรมชาติ และทีนี้สติปัญญาภายในเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น จนผลที่สุดเนี่ยก็จะสามารถที่จะ บังคับใจของตนเนี่ยให้รู้จักทำอะไรตามหน้าที่ได้ เพราะการปฏิบัติตามหน้าที่นี้มันจะเป็นการสมคล้อยกับกฎของธรรมชาติ พร้อมกับจิตที่มีสติระลึกรู้อยู่เสมอว่าไม่มีสิ่งใดเที่ยง ไม่มีสิ่งใดคงทน มันจึงเหลืออยู่แต่เพียงการการทำหน้าที่ให้ถูกต้อง เมื่อทำหน้าที่ถูกต้องอย่างดีที่สุดเพื่อประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นแล้ว จิตก็ไม่ต้องไปประหวั่น ไม่ต้องเป็นห่วงว่าผลจะเป็นอย่างไร เพราะได้ทำอย่างเต็มที่ดีแล้ว เพราะฉะนั้นผลที่เกิดขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นตามกฎอิทัปปัจจยตา ประกอบเหตุอย่างใดผลอย่างนั้น เพราะฉะนั้นผลที่เกิดขึ้นก็คือผลที่จะมีแต่ความสุขสงบ แล้วก็เยือกเย็นผ่องใสอยู่ตลอดเวลา อยากด้วยสติปัญญา หวังด้วยสติปัญญา แล้วจะไม่นำสิ่งที่เป็นความทุกข์ หรือสิ่งที่เป็นปัญหาให้เกิดขึ้นในจิต มันจะมีแต่ความรู้สึกอิ่มใจพอใจ แล้วก็ เบิกบานผ่องใสอยู่เป็นนิจ ถ้าหากว่าเราทำหน้าที่อย่างนี้อยู่เสมอ มันก็จะมีแต่ความผาสุก นี่แหละถ้าจะว่าไปแล้วก็บอกว่าเป็นส่วนดี เป็นส่วนดีหรือเป็นสิ่งพิเศษของพุทธศาสนา ที่ทุกคนสามารถจะเป็นเศรษฐีได้ เศรษฐีก็คือผู้มีความสุขใช่ไหม เพราะเรารู้สึกว่าคนเป็นเศรษฐีก็ซื้ออะไรอะไรก็ได้ เขามีอะไรจะซื้อได้ แต่เราเนี่ยสามารถจะซื้อสิ่งที่เรียกว่าความสุขที่แท้จริง คือความอิ่มเอิบความเบิกบานใจให้เกิดขึ้นในจิตทุกขณะ เพราะการทำหน้าที่อย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นอยากก็อยากเถอะ แต่อยากด้วยสติปัญญา แล้วเราก็จะเป็นเศรษฐีได้ทุกเวลา ธรรมสวัสดีนะคะ